เล่นอะไรทีเนี้ย
<laughs> เล่นพี่เลน
<laughs>
เฮ้ย
ได้
เป็นโจรว่ะ
เฮ้ยจุดเอหายอ๋ออยู่นู่น
มาละ
อะเอ ค่อยๆย่องเข้าไป
แล้วจุด A อยู่ไหน
อยู่นี่
ไอ้เฮ้ย
ไอ้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ใจยินมา
กลัว ไปหมดแล้ว
กูกลัว อย่าไปกลัวมัน
กลัวใครกลัวอาหารไม่กัน
อืม
ตกใจเพื่อน กูใส่ชุดสีฟ้านะกูบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวยิงตายหาย
เอาประชาธิปไตยคืนมา
กูใส่สีชมพูนะยิงกู
เอาประชาธิปไตยคืนมา
อันนี้ใคร ใส่เสื้อสีน้ำตาลอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ไหนอะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
หยุด
บอกแล้วอย่าแต่งตัวให้เหมือนกับฝั่งนู้น
เฮ้ยบนนู้นใครอ่ะ โอ
อืม้
ยเฮ้ยอยู่นี่
เรียบร้อย
จามทำอะไรอะ
เดินอยู่ไม่เห็นเนี่ย
ตัวเข้ามาแล้ว จุดปลอดภัยจุดปลอดภัยอยู่
ใครอยู่ในนั้นน่ะ ออกมานะ
เอา
ไอ้เหี้ย
ลงหมดแล้ว
กลัว ไปหมดแล้ว อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย กูหลง
อยู่
ก็
บ้านเมืองกูแท้ๆแต่กูหลง
กูอยู่จุดแล้ว โอ้ยเป็นด้วยแต่เออ
ไอ้เหี้ยนัดเดียว ยิงทะลุเลยอ่ะ ใครเอารถอะไรมา
ไอ้เหี้ยมันเอารถมา
เดี๋ยวทำไมมันใช้รถแบบเดียวกับเราอะ
อ๋อ
ได้
<laughs> จ่ายยิงเพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วดูดิไอ้สัตว์แต่งตัวกันทีนึงไอ้ชิบหาย
จ่ายยิงเพื่อน
มึงดูมันใส่เสื้อผ้าก่อน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูก็นึกว่าโจร
จะแม่กูด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันเรื่องไงอ่ะ
ไอ้กูนึกว่าฝั่งตรงข้าม
ก็ที่กูบอกไง จะแต่งตัวให้มันเหมือนมันมาก ไม่งั้นมึงจะแดกลูกปืนกันเอง
ฮ่ากลับมาเกิดแล้ว ใครอยู่นั้นอะ
จะยิงกูทำไมล่ะเสื้อผ้ากูก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่พวกนั้น
โอ้ยตรงนี้เพียบเลย
โอ้ยเหี้ย โอเคไป
รถบรรทุกระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตาย เพราะกูยิงไม่โดน มีอะไรให้กูใช้ไหม
แต่ก็ไม่นาน
กูกำลังไปอยู่กับจ่า ไอ้รถอะไรมาหงายท้องอยู่งี้เนี่ย โอ้
โหลกระสุนโหลกระสุน
รถยนต์ยังไงล่ะ
แล้วมุมมาหลบอะไรข้างหลังกูเลยไอ้เหี้ย
<laughs> โลมาโดน <laughs> จ่ากูกำลังจะเข้าไปนะ3 2 1เข้าแล้ว
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยนี่กูนี่กู
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยนี่กูนี่กู
ไอ้เหี้ยเห็นวิ่งตาเขาว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเห็นวิ่งตาเขาว่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็ใส่สีฟ้ามาแล้วนะ
วิ่งไปชีวิต
โอ้ เอ้ยนี่กูอยู่มุมนี้อยู่มุมนี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
สาไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเลยนะ ถึงเวลาตายห่าหมดเนี่ย
อย่ารีบตายกันสิไอ้เหี้ย
ไม่ อ๋อถึงเวลาก็ต้องตาย
ไปเว้ยจุดบี
เรือไว้ นาฟ้าปี
โอ้ เยอะจังวะ
เหี้ยเดินมาข้างหลังกันตกใจหมด อ๋อจบแล้วนี่หว่า
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว กูมาอยู่ข้างบนนะ
Reload ดี reload ดี
เฮ้ย
เฮ้ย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  อุ้ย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 
ตายห่าหมดเลย เฮ้ยยังเหลือใครบ้างเนี่ยโอเคยังอยู่นะ
เหลืออยู่ทุกคนแหละตอนเนี้ย ยังอยู่กันครบ
เออใครยิงกู
ใครยิงล่ะ
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย โอ้ยสัตว์เพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือน
เห็นไหมล่ะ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 กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเหมือนน่ะ
บอกแล้วใช่ไหม
กูยิงแม่งเลยกูไม่สน โอ้ยกะลากะลากะลาเข้ามา
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
เฮ้ยด้านหน้านี่ใคร
กู ไอ้ยี่นี่ก็ถามจังเลยใครใครใคร
ที่ก็มันมั่วไปหมดอ่ะ
เฮ้ย โอเคเกือบแล้ว
เพื่อนปะวะ
ไอ้เว็บบังไว้นะมึงไอ้สัตว์เป็นงั้นละลั่นไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> กูเคยเห็นอยู่ว่าใครวะ
ไอ้ชุดดำอ่ะ
เอออยู่ข้างหน้า แล้วเซเลอร์วิ่งออกไป
เออ
ดูข้าวไว้นะ ใครตายแล้วบอกด้วย
ไปบ้างเลยสัตว์
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ครบยังอยู่ครบ
เดี๋ยว reload กัน reload กัน ต่อสู้อย่างคนขี้ขลาด
บัง
หายแล้วมันปาแก๊สมา
เอ้านั่นไง
ใครตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงกันตายอย่างเงี้ย
no
เฮ้ย มันอยู่ด้าน ที่ต้องระวังด้านที่มันเพื่อตายอ่ะ
กูอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
โอเคกูอยู่เอง ดูไว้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 ด้วย
ไอ้สัตว์ ก็บอกแล้ว อย่าไปเบียวทหารไม่ดี ตายไวเลยเป็นไง ใส่สีชมพูกูก็รอดแล้ว
เออ อ๋อไอ้เหี้ยนี่เพื่อน กูยิงเพื่อนทุกทีเลย
หลังไม่น่าห่วง
หลังไม่ดันมาแล้วอะ
ไม่หรอก กูยังไม่ได้ยิงอะไรเพิ่มเลย
ยิงใครอ่ะ
เคลียร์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 
ไปจุดสิ เฮ้ยแฟดเนี่ยแหละของต้องการเฮ้ยสไนใครเล่นบ้าง
ไม่เลย
ไม่เละผมมีเยอะของผมอะ
ไอ้สไนแม่งมีแม็กเดียวอ่ะไม่เอาดีกว่า
ไม่คุ้ม กระสุน
ไม่คุ้มอ่ะ
ไม่ เยอะถ้าเกิดยิงไม่โดนก็เท่านั้น
สุนแม่งจำกัด
มีเพื่อนหนึ่งชื่ออะไรไอ้ใส่กางเกงสีขาวเนี่ย แล้วลายเหมือนลายพราง
เหมือนทหารในอ่ะ
ใช่ไหม
ชื่อเนี่ยชื่อเขาอะไร
ข่าวเนาะ
โอ้ยอย่ายิงกู เพื่อนปลาเข้าไปนะ
ฮะ
เพื่อนปลาระเบิดเข้าไปนะระวัง
อืม ดี
เอาพึก
อ้าว
หายแล้ว
นั่น เราขวาเราขวาลูกสองอยู่ขวา
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
กูกำลังจะขึ้นไปบนนะ เก็บเพื่อนนำไปเลย
อืม อืม
โอ้โอ้ทำเหี้ยอะไรกัน
ไปนำไปนำไปนำไป
เอ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงกันเองไอ้สัตว์เอ้ย งามไส้
อีกแล้วอีกแล้ว
กูลงไปดูข้างล่างก็ได้วะ ไอ้เหี้ย C4 ใครอะ
คนไทยว่าจะไปรู้อะไรเหี้ย โอ้เชี่ย
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวหน้าต่อเด็ก
โอ้โห กูไปเอง
กูรู้ว่าต้องเดินต่อ
ไปมาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไกลนี่เอง
ไอ้จุดดีมอยู่เลยเนี่ยวะเอ้ยรู้ไปกับใครเนี่ยนำหน้าไปทางออกซ้ายไปเนี่ย
ๆกูไปเลย
จะวัดปะวะเวฟหันหลังมาดิ
กูตามหลังมึงอยู่
อ้าว กูมากับไอ้กางเกงขาวเนี่ยกางเกงขาวตามกูมาเนี่ย
หัวขวา
กูออกซ้าย
ยิงเพื่อนแม่งเลย
ก็เฮียแล้ว
เอ้ ย
โอเคทางตันนี่ลงไปข้างล่าง อ๋อยึดบ้านนี่หว่า
ไอ้ทางมันอ้อมอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่โบสถ์แล้วเว้ย
ไอ้เฮียนี่มันทางศัตรูแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมาผิดทาง ใคร
ตายหมดเลย
เออ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวมึง
เฮ้ย
ว่าเราเข้าไป
รีบกันไอ้สัตว์ รอว่าซีรีส์ก่อน
เชี่ย เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไอ้เหี้ยอะไรยึดบ้านด้วย ในบ้านมีคนปะ
มี
เยอะไหม
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยใครตกใจจ่านี่หว่า
ไปที่อำเภอดีแล้วก็ถามว่าสำมะโนครัวที่นี่มีเท่าไหร่
กูกลัวนายอำเภอแม่งนอนกองกับพื้นแล้วเดี๋ยวไอ้ ทำไมนายอำเภอมึงไล่ยิงกูวะ
ไม่รู้ เหลืออยู่สามละ พวกมึงคือคนดีใช่ไหมถึงมึงไม่ตายกัน
ใครเฮียอะไรมันยิงข้างหลังกูโถ่เอ้ยกูนึกว่าเพื่อนมาเข้ามา ระวังข้างบนจ่ามีสองตัวนะ
ก็ไปดันเนาะ ไปรบ ค่อยๆดันกันไป
ออกศึกชาตินึกแต่ลบ
เดี๋ยวตายไวกันอีก
ตลก
แล้วก็เลิกกวนตีนกูได้แล้ว
อยู่ไหนวะ
เรื่องมายิงอยู่ข้างๆหูกูเนี่ยไอสัตว์
<laughs>
คิดว่าไม่รู้เหรอ
ปัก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 
เห็นนะไออย่างเงี้ย
ถีบประตูพังเว้ย
เนี่ยไอจังหวะแบบเมื่อกี้แหละเข้าไปแล้วมันก็ยิงขากูล้มเลย
มันล้มแล้วซ้ำเลย
อ๋อ เหี้ยอะไรวะ
ถ้าชีวิตจริงนะกูจะขึ้นตรงนี้ไปเลยเว้ย
เออ
ชอบอ่ะชอบมันล็อก
อี
<laughs> เฮ้ยแฟดแฟด บิกเก็ตบิกเก็ต
เออมึงระวังหลังอย่าไปยุ่งหลังมัน โดนแบ็คบาร์ไอสัตว์
การเผาไหม้ เข้ามา อ่าฮะ
ต้องชนะเดี๋ยวว่าตาเนี่ย
เฮ้ยกูยิงเพื่อนทุกทีเลย เฮ้ยมันเอารถมาปะ
ไม่รู้
กูได้ยินเสียงรถอ่ะ
จะเก็บไว้ขับเล่นมาละ
อยากได้ที่วางระเบิดอ่ะใครเอามาปะ
ไม่ได้เอามา
นี่ไงเฮียเฮ้ยหน่วยวิทยุหน่วยวิทยุอยู่ไหน
ไม่มี
หน่วยวิทยุกูอยู่ไหน
มาแล้ว
ยูอะไรนะไม่มี
มี
ฟังแต่ FM ไม่มีแบบเอาไว้ติดต่อสื่อสารอย่างงั้นไม่มี มีแต่ทรานซิสเตอร์
กูสั่งแล้วใครอยู่ข้างนอกก็ซวยนะระวัง
เหมือนคนตายเพราะระเบิด
โอ้ยเหี้ยยิงแขน ขาดเลยสัตว์ มาแล้วกูสั่งของลงแล้ว โอ้ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง จะรอให้รถระเบิด นั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้
ไม่โดนยังไม่โดน
แล้วคนที่อยู่ในรถล่ะ
มันไม่มีใครอยู่บนรถแล้ว
เฮ้ยระเบิดไปแล้ว
แต่รถระเบิดแล้ว
แล้ว อ่ารอ
เอ้ย
เย
เคลียร์
มีกล่องกระสุนตรงนี้เว้ย้
ออกไปได้ กองอยู่นี่กองอยู่นี่
เออ
เฮ้ยมันจะระเบิดไม่เสร็จ
ไอ
เก็บยังวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตูม
หมดแล้วก็เฮียดิ
หมดที่อะไรล่ะ
ไอ้เฮียรถระเบิดสองซ้ำซ้อนเลยวะ
ไอ้เหี้ยรถจุบไปเลย
ไอ้เหี้ยยิงกันเองซะแล้ว
นี่แหละเป็นไงล่ะ
มันพูดว่าอะไรสายเอกหลงสุดสายเอกหลงสุด
เฮ้ยกูเอาปืน ไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่าวะ ปืนกูอยู่นี้ เมื่อกี้มันน่าจะพูดภาษาเกาหลีป่ะ ไส้เอ็นหนองจุก
ปลาเกาหลีอะไรวะไม่ได้น้องจุ๊บเหี้ยเลย
ไส้เอ็นหนองจุกไส้เอ็นหนองจุก
สายเอกหลงสุด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ได้ยินกัน
สำเนียงแถวไหนเนี่ยไอ้สัส
มันพูดจริงนะพูดสายเอกหลงจุดสายเอกหลงจุด
กูไม่เคยได้ยินนะ
มันน่าจะบอกห้ามยิงกันมั้ง
ไปถังกันเอา
เพื่อนปลาเราเพื่อนปลาเข้าไปนะระวัง
กูไม่เข้าแล้ว
โอ้ โอ้
มีระเบิดกันอีกวะถ้าไม่มีกูวิ่งเข้าไปวางนะ เออเผื่อจะไม่ได้ละ
กู เข้าไปกับไอเว็บละไอเว็บใช้ C4 กูคุ้มกันให้ แปะเลยแปะ ลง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 
ไปไป
สวยจ้า
เอโหลจุสายเอกหลงจุ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อะไร
ตายแล้วเกิดใหม่พอดี
ไปจุดสุดท้ายอีกสอง
โอ้เฮียพายุเข้า
พายุพายุ
พายุเข้า ไอ้ประตูนี่
ใช่ไหม
โอ
อย่างนี้
้ โอ้ยถอยเข้ามา ทำไมนะ
จะเอ๋
โอ้โอ้โอ้
จะเอ๋จุจะเอ๋จุ
เออใครขว้างระเบิดใครขว้างระเบิด เราออกจากตรงนี้ไม่ได้เลยวะ
ยุสพานนะ
เออมันยึดสะพาน โอ้ยด้านหลังแล้วเว้ย
อะ
เฮ้ย
อะไรกรีอะไรกรี
จุดท้ายแล้ววะ
ไปทางนู้นดีกว่า
เอ้ยมีที่เหมาะๆเดี๋ยวไปขับโดรนเข้าไปดีกว่า
เดี๋ยวพึ่งดีกว่ามั้ง
อยากใช้โดรนอะ
เอาไว้ก่อน ป้องกันก่อนแล้วค่อยทำ
เฮ้ยพื้นที่เข้าไม่ได้ มันไม่ใช่ที่โล่งนะที่จะใช้โดรนเข้าไม่ได้
กูยิง อ้าว เสด็จแล้วหนึ่ง
เฮ้ย อะ
วางระเบิดเข้าไปแล้ว อ้าวติด
ไอ้สัส
หลังคา
กู
อันนี้ขึ้นบ้านเลยจ้า
เอ้ย
เลย
สะดุดยอดหญ้าร่วงไปแล้ว
ระวังชั้นบน
โอ้
ระวัง
วิ่งไปแล้วโพพะโพพะ
หลังเหรอวะ
ไม่เห็นแล้วแต่
ข้างในมี
ปะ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  ทำไมอูซี่มันลั่นช้าจังวะ
กูก็พร้อมจะชี้แจงแถลงไข เพราะกูไม่รู้
เอา อะไรอ่ะ ไอ้ที่นี่มันโล่ปืนแบบใหม่วะ ประตูกับปืนที่ทิ่มเข้าไปในประตู ยิงแบบควงสว่าน อ้าว
มึงคนเดียวแล้วนะ
โอ้
แคปไม่ได้ไอ้สัตว์
เห็นสว่านปืนไหมล่ะ เออ เห็นปืนนั้นไหม <laughs> ไอ้ที่ไข่ไม่กุญแจเลย <laughs> ไขไม่ออกด้วย
มึงอย่ายืนนิ่งซ้ายนานก็ไอ้เหี้ยประตูก็มี
<laughs>
แล้วจะไปพังทิ้งทำควยอะไรล่ะ
ไอ้เจย
ไอ้เหี้ยผีหลอกไอ้สัส
อะไร
กูไม่เห็นเลย
ไอสัตว์
<laughs> พัง เฮ้ยมันเอารถมาอีกแล้ว
รถนะกูมีระเบิดให้อยู่ ใครเนี่ย
ในบ้านคือพวกเราแล้ว
ไม่ไปได้เนี่ยมึงเรียกเหี้ยอะไรมึงก็เรียกหมดเลยเนี่ย
ได้
รถอยู่ไหน
อ้าวอ้าว อ้าว
อ๋ออ้าว เออไปเล่นก็ได้แต่ทำกับกูอย่างงี้ เหี้ย ยิงแป๊บๆเข้าหัวกูตายแล้ว
ฮ่า
ไม่
เดี๋ยวกูใช้แก๊สดีกว่า
เมื่อเราจะจำลองบอทให้มันเหมือนคนวะเนี่ย
โอ้ ไอ้น่าอีกแล้ว
<laughs>
ปะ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  เนียนไปกระสบว่ะ เทคนิคอะไรกัน โอ้ยแม้แต่ศพก็ยังโดนยิง
อีกแล้ว
<laughs> เนียนไปกระสบไม่ได้แล้ว
อ้าวเหี้ย
อะไร
RPG หมดแล้ว
หมดแล้วเหลือซีโฟมึงอะ
ไอ้สัตว์ยิงผิด
มันขึ้นมาตรงนั้นแหละ เออมันขึ้นมาตรงนั้นเห็นปะน่ะ
นึกอ่ะ
เออ มันขึ้นมาตรงนั้นอะ
มาแล้ว
นี่มันทยอยขึ้นมาจากตรงนั้นเรื่อยๆเลย เฮ้
อ้าว
ย
เอ้ย
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว